ที่หอประชุมคชสารองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายพันเอกพานุมาตรจีนานุรักษ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในการจัดกิจกรรมประกวดสุนทรพจน์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคมมหามงคลระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนักเรียนเข้าร่วมประกวด สามสิบสาม คนและคณะครูจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน สำหรับกิจกรรมการประกวดสุนทรพจน์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคมมหามงคลจัดขึ้นเพื่อที่จะมุ่งหวังนะคะในเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติและขับเคลื่อนให้ประชาชนผู้นำชุมชนและเยาวชนให้มีจิตสำนึกความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนได้รับการปลูกฝังความรักความภูมิใจพร้อมทำหน้าที่เป็นสื่อกลางสร้างความเข้าใจให้เยาวชนได้แสดงความคิดเห็นต่อปัญหาข้อสงสัยรวมไปถึงประเด็นความขัดแย้งในสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งผู้ชนะเลิศการประกวดนะคะได้แก่นางสาวอัญชิษฐาเกียรติสันติกุลจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายรางวัลรองชนะเลิศนะคะได้แก่นายสุพนัทอุดพรมจากโรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงรายและรางวัลชมเชยได้แก่นายรัฐศาสตร์สลีสองสมจากโรงเรียนเม็งรายมหาราชวิทยาคม นายภูผาโรธไทยการจากโรงเรียนปล้องวิทยาคมและนางสาวพิมพิกายืนยงแสนจากโรงเรียนแม่จันวิทยาคมค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับผู้ที่ชนะเลิศการประกวดในครั้งนี้ค่ะจะได้เข้าร่วมประกวดสุนทรพจน์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคมมหามงคลในระดับประเทศต่อไปด้วยค่ะ